อย่าลืมปิดหน้าต่างอะไรเรียบร้อยนะไม่งั้นมือก็จะมา
นะ คือขอบคุณนะ
มาแล้วก็พร้อมกับหน้านี้หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไม่อย่า
เอ โอ้โหชอบเล่นในเอฟเฟกต์
อย่าทำแบบนี้
มายังมาแล้ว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 มา
แล้วมาแล้ว
แล้ว มา
มา
หรือ
แล้ว
แล้ว
จ้า
มาแล้ว
โอ้
เกดบอกมีเรื่องจะเล่ามายัง ยังไม่มา
เมื่อไหร่
ไหนอะเกดอะ
เกดมายัง
คือ
ไหนแล้ว
รอเกดก่อนโอเคเกดมาแล้วโอเค
ตั้งเลยฮะ
อันนี้ไง
มีเรื่องจะเล่า ตอนนี้เหรอ
<laughs> อย่าเพิ่งนอนค่ะสาวยังไม่ถึงเวลานอน
ง่วงมากเลย
นี่ดูหน้า
อื ม
สว่างสดใส
จะหลับแล้วฮะ
สดใสคนเดียว
คือวันเนี้ยถ่ายทวิตตอนกินข้าวแล้วไปเจอเรื่องหนึ่งมาในโพสต์ทวิตอะว่าเฮ้ยมันน่าเล่าอะมันแบบอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังมันปากมุบมุบมิบมุบมิบมาก แต่ก่อนจะเล่าค่ะกองรั่ว เปิดช่อง EP แรกค่ะของช่องลี้ลับกับเพื่อน เย้
นี่
แนะนำตัวก่อนนะคะเกตค่ะ
ทิปค่ะ
โอปอค่ะ
เซพา
เสียงเซฟง่วงมาก
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้ <laughs> เป็นการทำ EP แรกของช่องพวกเรานะคะคือตื่นเต้นมากตื่น ใช้เวลาทำใจนานมากจนถึงตอนนี้นะคะ
เชื่อ เชื่อ
นี่หลักฐานถึงตอนนี้ค่ะเที่ยงคืน
เออ
เป็นเวลาดีจริงๆสำหรับเรื่องเล่า
เวลาดี ก็คือ
ถูก
เราจะเปิดคลิปแรกด้วยการด้วยเรื่องเล่าจากเกตก่อน แล้วค่อยคลิปต่อไปจะเป็นของใครเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะ แล้ววันนี้เรื่องที่เกตจะมาเล่าอ่ะ จะแบบเป็นเรื่องที่เปิดต่อมรับรส แล้วก็เหมาะที่จะมาเล่าในช่วงเวลานี้ด้วย
อื้อหือ
คิดว่าเรื่องที่เกตจะมาเล่าให้ฟังอ่ะมาจากประเทศอะไร โอปอคิดว่ามาจากประเทศอะไร
พวกเราคนไทย ก็ต้องประเทศไทยแล้วปะ ถูกไหม
แล้วทิปล่ะ
คิดว่ามาจาก อเมริกา มาไกลมาก
ผีอินเตอร์
โอ้
แล้วเซฟอ่ะ
ไม่ว่า แต่ประเทศไทยแหละมันไม่ต้องไปไหนไกลหรอกเนี่ยที่เนี่ย
และเรื่องที่เกตจะมาเล่า มาจากประเทศ ไม่ใช่สามประเทศนี้อ่ะ
ฮะ
เอ้า
ไม่มีไทย ไม่มีอเมริกา คือเรื่องที่เกจะ
แล้ว
โอเค
มาเล่ามาจากฝั่งยุโรปเลยจ้า
อะไรอ่ะ
มาไกลเหมือนกัน
โอ้โห
อืม
มาไกลเหมือนกันแต่ฝั่งยุโรป
ไกลเหมือนกันนะ
เราเปิดด้วยยุโรปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยอาจจะวกค่อยมาประเทศไทย
อืม
โดยเรื่องวันนี้ที่เกจะมาเล่านะคะ ก็คือมีตำนานที่น่าสนใจและน่ากลัวมาก และเรื่องที่เกจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มีชื่อเรื่องว่า Black annis ความจริงอันน่าสะพรึงของแม่มดจอมถลกหนังแห่งแดนอังกฤษ
อือหืออือหือ อือหือ
อ๋อ
น่ากลัวมาก นอนไม่หลับแล้วค่ะ
มันน่ากลัวจังวะ
ขอบคุณที่ทำให้นอนไม่หลับ
โอ้
เอ้ยมันต้องทำให้มันเข้ากับเรื่องเล่า
อืม
มาเดี๋ยวเกจะเริ่มเล่าให้ฟังเลยนะ Black annis หรือที่รู้จักกันก็คือ Black Angel หรือ Black Anna คือนางอาจจะชื่อประมาณนี้แหละ แล้วจะขึ้นต้นด้วยคำว่า Black ที่แปลว่าสีดำหรือสีเข้ม แต่ต่อจากนี้เกจะเรียกว่า Anna เพราะว่ามันจะได้ง่ายๆ จะได้ถนัดด้วยเวลาพูดเดี๋ยวมีตัว S โผล่มาหรือลิ้นพัน คือเขาบอกว่าแอนนาเป็นแม่มด และมีสีผิวที่ประหลาดมาก คือปกติอะสีผิวของแม่มดอะมันจะมีสีผิวที่แบบคือโดดเด่นแหละ แต่ ใครก็จะคิดว่าแอนนาได้สีผิวนี้อะที่เขาคิดกันอะอย่างโอปอคิดว่าสีผิวของแอนนาจะเป็นสีอะไร
ถ้าพูดถึงแม่มดก็ต้องนึกถึงแม่มดแก่ๆผิวก็ต้องคล้ำๆแล้วปะ
แล้วทิปอะ
สีเขียวไหมสีเขียวแม่มดเงี้ยสีเขียว
แล้วเซฟอะคิดว่าสีอะไร
สีม่วงแหละเอาสีม่วงไปเลย
อืม
เออ
สีม่วง
สีม่วง
ไม่มีใครถูกสักคนเลย
เอา
มีสี
แต่ว่าเซฟใกล้เคียงมาก
เฮ้ย เฉยเลย
คือสีผิวของแอนนาคนเนี้ย เขามีสีฟ้าน้ำเงิน
อควาแมนปะ
<chuckles> คือว่า ทำไมถึง
คุยกับสัตว์น้ำ
ฟ้า
มี
ได้
เนี่ย
สีผิว <chuckles> คือไม่รู้ทำไมถึงมีสีผิวเนี้ยเอาอัญชันมาทาหรือเปล่าหรือกินเบอร์รี่เยอะ
ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์
โคตรออร์แกนิก
เซอร์พาวเวอร์ไทยแลนด์
โอ้ เวอร์สุดๆอ่ะ
คือแอนนาเป็นแม่มดเฒ่าที่มีสีผิวฟ้าแต่เป็นแบบฟ้าอมน้ำเงิน แล้วคืออีกลักษณะของนางเนอะของนางอ่ะคือมีเล็บ เล็บเว้ย เล็บคนเรามันเป็นกระดูกเนาะแต่เล็บของแอนนาแปลกอีกแล้วคนนี้คือแปลกตลอดเวลา เล็บของนางเป็นเหล็ก
ฮะ
เอ๋
คือเล็บนางเป็นเหล็กเป็นเหล็กแบบยาวๆแต่คือมันเป็นทรงเล็บนะแต่คือ แล้วคือแบบเนี้ย มันเป็นเหล็ก <laughs> เล็บเหล็กและยาวแล้วก็คมมากแล้วก็มีฟันเหมือนฟันฉลามอ่ะแหลมๆแล้วก็ นางอะมีความชื่นชอบในการกินเป็นอย่างมาก ผู้หญิงเนาะก็ต้องคู่กับของกิน แต่ อาหารการกินของแอนนาค่อนข้างที่จะ extreme ไปนิดนึง คือนางชอบกินเนื้อ
ปกติไงกินเนื้อเนี่ย
เออ ก็เหนือปะ
ไม่แปลกหรอก
ก็เนื้อก็ถูกเนื้อคือปกติ แต่เนื้อที่แอนนากินอ่ะ มันคือ เนื้อมนุษย์
ฮะ
โอ้
ป๊อปเหรอ
เสียบแซ่บ
คือมันคงไม่น่ากินไก่ KFC แน่ๆอะ
เนื้อแอนนาชอบกินเนื้อมนุษย์โดยเฉพาะเนื้อเด็ก
น่าสยดสยอง
ๆก็ตามโบราณที่เขาว่าเนาะกินเด็กแล้วเป็นอมตะ
เซฟก็กิน
ไม่น่าใช่นะ
นี่ว่าใช่นี่ว่าใช่
อ๋อ
เฮ้ยแต่ผ่าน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 ไปผ่านไปผ่านไปเอาเลย
เอ๊ะทำไมเซฟถึงเห็นด้วยนะ
แปลก
อ๋อ อืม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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> โอเค คือนางอ่ะชอบกินเนื้อมนุษย์มากโดยเฉพาะเนื้อเด็กๆแล้วเขาอ่ะ บอกว่านางอ่ะจะเลือกเหยื่อที่อยู่แถวใกล้ๆที่อยู่อาศัยของนางที่อยู่อาศัยของนางอ่ะคืออยู่ในถ้ำของรัฐ เลสเตอร์เซีย ในเขตของแดนฮิลส์คือไอ้ถ้ำอันเนี้ยมันจะมีจุดเด่นอยู่เว้ย ที่แบบว่าชาวบ้านเห็นแล้วรู้เลยว่าที่ตรงเนี้ยมันเคยเป็นที่อยู่ของนางมาก่อน คือตรงถ้ำอ่ะมันจะมีต้นโอ๊กต้นโอ๊กที่ใหญ่มากๆประมาณ16คนโอบ
อือหือ
เพราะ มันใหญ่
คือใหญ่มากตั้งแบบตั้งอยู่ปากถ้ำเลยเว้ย ชาวบ้านอ่ะเขาก็เลยเอาสัญลักษณ์ของต้นโอ๊กมาเป็นตัวแทนของ อ่า Black annis หรือแอนนาของเรานั่นเองคือแอนนานางจะออกหาเหยื่อในตอนกลางคืน เหมือนอารมณ์เหมือน สัตว์กลางคืนที่ว่าแบบนอนกลางวันแล้วกินกลางคืนอ่ะ แต่แน่นอนว่าพอถึงกลางคืนคือต้องหิวแล้วล่ะไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันก็หิวไง
เดี๋ยวเวลาออกแล้ว
เออคือนางอ่ะจะ ไปหาเหยื่อตามแบบพวกหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆตามชนบทอะไรอย่างเงี้ยในสมัยนู้นเนาะมันก็จะมีหมู่บ้านอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และเหยื่อของนางแน่นอนว่าก็คือเป็นเด็ก แต่ว่า นางอะฉลาดกว่านั้นตรงที่ว่านางจะไม่เดินสุ่มๆเข้าไปแล้วแบบจับเลยไงไม่งั้นชาวบ้านจับได้ นางจะแอบเว้ยแล้วก็เลือกบ้านที่แบบว่าเด็กอยู่คนเดียว แบบว่าพ่อแม่ไม่อยู่อาศัยอยู่คนเดียวหรือว่า เด็กที่ยังไม่เข้าบ้านตอนกลางคืนมัวแต่เล่นอยู่ข้างนอก แล้วไม่มีผู้ใหญ่ดูแล และวิธีการของนางที่จะจับเหยื่อนะจะใช้มือที่มีเล็บ เหล็กของเรา ในการคุบเหยื่อด้วยสองมือแบบนี้ พอคุบได้ใช่ปะ เวลาคนเราโดนจับตัว ถ้าตกใจมากๆอ่ะมันจะกรีดร้องโดยเฉพาะเด็กเนาะ แต่นางฉลาดกว่านั้นคือนางอะฮุบเสร็จใช่ปะ ด้วยความที่ว่านิ้วนางค่อนข้างยาวรวมบวกเล็บด้วยอ่ะนางจะเอานิ้วอ่ะ อุดปากเด็กไม่ให้ร้อง และกลับไปที่บ้านก็คือถ้ำนั่นแหละ กลับไปที่บ้านแล้วก็กิน ก็กินอย่างอร่อยอร่อย ไอ้กินไอ้กินก็เป็นแบบซอยจุปกติ
แน่
อือหือ
ทั่วไป
โอ้โห
หลังจากกินมันค่อนข้างน่ากลัวมากตรงที่พอนางกินเสร็จใช่ปะ นางจะเลาะ หนังอะของเหยื่อแบบเลาะออกมาเป็นชิ้นๆอะกระดูกออกแล้วเอาหนังอะไปตากไว้บนกิ่งต้นโอ๊กที่อยู่ปากถ้ำอะไปตากให้แห้ง พอแห้งเสร็จใช่ปะ นางเอาหนังเอากระดูก มาทำเป็นอ c เซสซอรี่ คือเอาหนังส่วนต่างๆมาทำเป็นแบบเป็นเกาะอกหรือเป็นกระโปรงบ้างเอากระดูกมาเป็นสร้อยคออะไรอย่างเงี้ยเป็นคนมีแฟชั่น แฟชั่นนิดนึง
อืม
แล้วแบบว่า นางก็จะทำเนี่ยไปเรื่อยๆ จนคือเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีใน ตำราที่ไปอ่านมาเขาบอกว่า สุดท้ายแล้วอ่ะนางก็ตายแต่ว่าตายเพราะว่า เหมือนนางจะไปจับเด็กคนนึงมั้งแล้วทีเนี้ยจังหวะนั้นอ่ะ เด็กคนนั้นอ่ะอยู่บ้านพอดีเขาเลยเอาขวานอ่ะ จามหน้า ของแอนนาก็คือจามแบบเละแล้วนางอะก็กรีดใช่ปะกรีดกรีดแล้วก็วิ่งแต่คือไอ้ตรงบริเวณที่จามอ่ะมันพาดกับตา ทำให้เหมือนตาบอดอ่ะแล้วก็เลือดไหลอาบนางก็แบบ กรีดร้องแล้วก็พูดว่าแบบเลือดไหลเลือดไหลอะไรอย่างเงี้ยวิ่งเข้าไปในป่า บ้านอ่ะเออพ่อของเด็กอ่ะเขาไปตามชาวบ้านให้ไปล่า เพราะว่า เฮ้ยนางแม่มดคนเนี้ยมันล่าเด็กมันล่าสัตว์เลี้ยงเราในบ้านเกินไปแล้วเราต้องฆ่ามันให้ตายก็ตามล่าจน แสงอาทิตย์อะมาก็คือเช้าแล้วแหละล่าตั้งแต่กลางคืนยันเช้าอะตามล่ากันอะ แล้วก็แบบเหมือนเขาก็หาไม่เจอจนเหมือนชาวบ้านเขาก็เลยแบบ คิดว่าน่าจะกลับไปอยู่ที่บ้านนางแล้วก็เลยตามไปยันบ้านเลย แล้วก็ไปเจอว่าเหมือนนางอ่ะ กลายเป็นหินเพราะว่า เหมือนพอนางเป็นแม่มดเนาะเหมือนเขาบอกว่า เวลานางโดนแสงอะร่างกายนางจะกลายเป็นหินแล้วก็แตกสลายเป็นปุยผงเลย
นี่คือสาเหตุที่นางออกล่าตอนกลางคืนสินะ
ใช
Make sense
่ make sense make sense ก็คือก็จบเรื่องราวของแอนนาแต่ อ่าเขามันมีอีกอันหนึ่งที่ไปหาอ่านมาคือเขาบอกว่าแอนนามันมีความสามารถอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นข้อดีของชาวบ้านด้วยไอความสามารถอัน คือนางเวลาออกล่า นางจะร้องโหยหวน คือเหมือนอารมณ์เหมือนคนหิวแล้วแบบร้องว่าแบบหิวอ่ะหิวแบบกูหิวกูหิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเสียงของนางอ่ะ มันดัง เขาบอกว่าดัง ในระยะ ดังคือดังไกลมากจนถึงห้าไมล์อ่ะ
อื
อืม
ม
ห้าหมา
ไมล์ก็ประมาณ8 ถึง 9 กิโลเมตร
โอ้
คือ
ไกล
มาก
ไกลมากนะ
คือดัง คือดังและไกลมาก แล้วพอชาวบ้านได้ยินเสียงนางใช่ปะเขาก็จะมีวิธีป้องกัน อ่า ความสามารถของแอนนาก็เป็นข้อดีของชาวบ้านคือชาวบ้านจะได้รู้ว่าเอ๊ะได้ยินเสียงนี้ปุ๊บ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นางมาแล้วค่ะ <laughs> มาแล้วนางชาวบ้านเขาก็จะแบบป้องกันการของชาวบ้านเขาจะมีหลายแบบ แบบแรกเลยคือเอาหนังสัตว์มาปิด ช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องประตูหน้าต่างกันให้ไม่ให้มือเอาเข้าไปได้ แล้วก็จะเจาะรูเล็กๆให้แบบว่าให้พอหายใจอ่ะเออ แล้วพอไอ้รูเล็กๆเนี้ย ถึงจะเป็นรูเล็กนะแอนนาก็สามารถเอามือเข้าไปได้แต่มันได้แค่ข้างเดียว แบบเข้าไปแค่มืออะคือ ที่เล่าไปก่อนหน้าเนี้ยคือเวลานางจับเหยื่อเนาะนางจะใช้สองมือในการจับฮุก เนื่องจากแขนยาวแต่ทีเนี้ยพอมือเดียวอะมันจับไม่ได้มันได้แค่อย่างเงี้ย แล้วพอจับมันจะอุดปากเด็กไม่ได้ไง
อื
อ่า
ม
แล้วก็อีกวิธีชาวบ้านเขาคิดค้นกันคือ ค่อนข้างจะครีเอทีฟมากๆก็คือเอาสมุนไพร แต่ว่าที่ไปอ่านมาเขาไม่ได้บอกไงว่าเป็นสมุนไพรอะไรเขากลิ่น เขาวางไว้ตรงหน้าตรงขอบประตู จะไม่ยุ่ง เหมือนประมาณว่าอุ๊ยบ้านนี้ มีกลิ่นสาบฉันไม่ไปแล้วฉันไม่ยุ่งกับบ้านนี้
เพราะสมุนไพร
รอดตายเพราะสมุนไพรเขาน่าจะบอกนะสมุนไพรอะไร
นั่นน่ะสิคงไม่ใช่แบบ <laughs>
สมุนไพรห้าแฉก
ซอฟต์พาวเวอร์
<laughs>
เออ
คือเขาก็ไม่ได้บอกอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอแอนนาตายใช่ปะ อ่ะ หลังจากนั้นไม่นานแบบผ่านไปอย่างเงี้ยคือเรื่องราวก็หายไปแต่ว่าที่มันยังคงอยู่เพราะว่าผู้ปกครองของพ่อแม่เด็กๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาตำนานเรื่องเนี้ยมาเล่าให้ลูกๆเขาฟังเหมือนมาบอกลูกว่าเอ้ยต้องกลับบ้านก่อนก่อนมืดนะ ไม่งั้นอ่ะแอนนาจะมาจับไปกินตับ
แบบว่า
เหมือนตุ๊กแกกินตับนี้เปล่าหลอก
ก็จะมา
หลอกให้เด็กแหละไม่ให้เด็กแบบกลับบ้านดึกกลับบ้านเย็นแหละนะ
เด็กเนี่ย อืม
เออประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือที่ไปเจอมา เหมือนแบบว่า เขาบอกว่า แอนนา แอนนาหรือ Black annis ได้แบบเหมือนได้มีการกล่าวถึงชื่อเนี้ยในบทกวีด้วย
โอ้ ย
ชื่อหนังสือชื่อว่า Crunchy Folk Road หนังสือเล่มเนี้ยแต่งโดยจอห์นเฮลิก ถูกหนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ขึ้นเมื่อปี 1895 แต่ว่าอันเนี้ยสามารถเอามาให้อ่านได้แค่บางส่วน เดี๋ยวจะขึ้นเป็นอินโฟกราฟิกตรงนี้
วิ่ง
<chuckles>
อืม
เนี่ยฮะคุณผู้ชม
ตรงนี้
มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีภาษาลาตินมาหน่อยๆ แต่เดี๋ยวจะเก๊ก็จะอ่านแล้วจะแปลให้เท่าที่จะแปลได้นะ โดย บทเนี้ยมันมีประโยคดังนี้ กล่าวกันว่าจิตวิญญาณของมนุษย์ช่างหวาดกลัว เมื่อมองเห็นดวงตาแบล็กแอนนิสมหึมาแปดเปื้อนด้วยเนื้อมนุษย์ ใบหน้าสีน้ำเงินขล่ำฉายแววดุร้าย ขณะที่เอวน่ารังเกียจของเธอโอบกอดด้วยผิวหนังของมนุษย์ที่แสนอบอุ่น พวกเขามองดูถ้ำด้วยความหวาดกลัว ที่ซึ่งเป็นถ้วยรางวัลแห่งอำนาจของเธอแขวนอยู่ กล่าวกันว่าในถ้ำนั้นมีห้องใหญ่ถูกค้นพบ และเป็นที่เก็บโครงกระดูกของเหยื่อเธอ นี่ ก็มีประมาณนี้ในบทที่สามารถเอามาให้ดูได้นะคะ เรื่องของแอนนาหรือ Black annis ของเราก็จบประมาณนี้ นี่เป็นไง เป็นการ
น่ากลัว
นอนละ
คือ
กำลังจะนอนเลยเจอเรื่องนี้ไปคงนอนยากแล้วแหละ
ยังวะเนี่ย
ปิดหน้าต่างด้วยนะ
มาเล่าตอนนอน
หน้าต่างอะไรเรียบร้อยนะคือก็จะมา
ฮะ คือขอบคุณนะ
มาแล้วก็พร้อมกับหน้านี้หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่
โอ้โหชอบเล่นในเอฟเฟกต์
อย่า ทำแบบนี้
โอ้
ขอบคุณสำหรับรับชมรับฟังนะคะ ใน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร และใครจะเป็นคนเล่า โปรดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เรามีช่อง TikTok ด้วยแบบสามารถไปติดตามได้นะคะ ที่ชื่อนี้ และสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ